งวดที่แล้วเจ็ดเก้าฉ่ำมากแม่โหจัดไปดิคุณอามงวดนี้มันต้องฉ่ำกว่าเก่า ฝันแล้วนะเอาจริงรัฐบาลไทยงวดเนี้ยสองสองงวดอะเปิดปีเปิดปีมาด้วยดีมากปีแรกของงวดแรกของปีสามตัวตรงงวดที่สองเจ็ดเก้าเน้นๆตรงๆแล้วก็งวดนี้จะเป็นงวดที่สามของปีแต่เป็นงวดที่สี่ที่เราให้ติดกันนะคะเพิ่งฝันเมื่อคืน วันก่อนอะ เออที่หนูฝันที่หนูเล่าความฝันให้ฟังใช่ไหมก็คืออันนั้นน่ะหนูฝันแบบ ฝันเหมือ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 นปู่เขียวอะใครจำปู่เขียวได้ปู่เขียวอะเหมือนแกมาพูดกับหนูแต่เมื่อคืนน่ะหนูฝันเลย เมื่อคืนน่ะหนูฝันเลยแหละ ฝันเลยพอตื่นมารีบพิมพ์ตัวเลขไว้ก่อนเลยอะกลัวลืม พอฝันปุ๊บสะดุ้งตื่นใช่ไหมแม่ตื่นมาจะไปฉี่อะพิมพ์ตัวเลขเอาไว้ก่อนเลยกลัวลืม ชอบลืมความฝันหนูอะ ใช่ใช่แม่อันเนี้ยใช่เลยค่ะยาดมที่ดมที่ดมแก้ไมเกรนอะห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์ลิงก์หน้าไลฟ์คือมิจฉาชีพนะในอีมิจฉาชีพเม้นเต็มเลย ไม่เช้าเลย โอ้ยมิจฉาชีพรีบมากบุกไวเวอร์ห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์นะมิจฉาชีพนะเออมาเร็วเหมือนกันมิจฉาชีพ การแพทย์ดีไม่ต้องกลัวอะจริงค่ะช่วงนี้ก็แบบเนาะเทคนิคทางการแพทย์เยอะหนูก็แบบ ไม่กังวลถ้าเกิดว่าจริงๆเอาจริงนะถ้าถ้าแบบว่าแบบอุบัติเหตุอะเขาจะออกหนูก็จะ ก็จะ ปล่อยเลยให้เขา ก็เอาให้เขาเลือกวันเองอะ เพราะว่านี่หนูให้ยาระงับมาสองรอบแล้ว สองรอบแล้ว ใช่ช่วงนี้ฝุ่นเยอะค่ะ พี เอ็ม สูงโคราช พี เอ็ม สูงก็ใส่แมส สาม ดี ที่บ้านเครื่องฟอกอากาศเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานตัวหนึ่งแล้วก็ จริงๆที่บ้านมีอยู่แล้วอ่ะประมาณ หกเจ็ด เครื่องนะแม่แต่ว่าหนึ่งห้องมันต้องใช้แบบสองตัวหนึ่งห้องต้องใช้สองตัวลูกนอนก็ต้องใช้สองตัว ห้องละสองตัวสองตัวเพราะไม่งั้นมัน หนูจะเปิดวันนี้แล้วก็จะไม่ได้เปิด แล้วก็จะไม่ได้จะไปเปิดอีกทีนึงก็ประมาณน่าจะวันพฤหัสวันศุกร์หน้า พฤหัสหน้าศุกร์หน้ามา ใครจะเข้ากลุ่มเดี๋ยวเอาคนเข้าได้ก่อนแล้วกันเนาะเอาคนเข้าทันก่อนแล้วกันเนาะใครจะเข้ากลุ่มใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มกดเลขหนึ่งให้หนูนะ ขอกลุ่มจริงนะแม่เพราะว่าถ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มจริงทุกคนก็จะมามาถามหนูเอ้ากลุ่มนี้ยังไม่เห็นลงเลขนั้นเลขนี้เลยค่ะถ้าถ้าไม่ได้อยู่กลุ่มจริงไม่ต้องถามหนูนะหนูจะไม่ตอบกลุ่มนั้นจริงไหมคะกลุ่มนี้จริงไหมคะกลุ่มที่นู้นจริงไหมคะกลุ่มไม่หนูไม่ตอบนะมันเสียเวลาหนูนะคะเสียเวลาหนู หนูไม่มีกลุ่มฟรีย้ำแบบนี้เลยนะหนูปิดแล้วหนูไม่เอาแล้วกลุ่มฟรีพอหนูไม่มีกลุ่มฟรีนะคะหนูไม่มีกลุ่มฟรีไม่มีกลุ่มฟรีให้เข้า กลุ่มหนูจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทตลอดชีพหนึ่งสั่งซื้อสินค้าสอง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทตลอดชีพนะคะมีสองอย่างนะคะสั่งซื้อสินค้าคือกดสั่งสินค้าที่ TikTok นะคะหรือว่าเวลาที่หนูเปิดขายหน้าเพจเนาะวันนี้นะคะหนูเปิดเป็นกลุ่มตลอดชีพนะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทลูกค้าจ่ายครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีพลูกค้าจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วอะ ลูกค้าอยู่ในกลุ่มได้ตลอดชีพลูกค้าจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วลูกค้าเปลี่ยนไลน์เปลี่ยนมือถือเปลี่ยนโทรศัพท์ลูกค้าแจ้งน้องแอดมินได้เลยหนูขอแค่หนูหนูเอาก่อนสักยี่สิบคนนะแม่หนึ่งผมอยากออกมาดูโลกภายนอกแล้วครับจริงๆพี่ปุ๊กหนูจะบอกว่า ดิ้นดีมากเนี่ยตอนนี้ยังดิ้นอยู่เลย ใช้ดีไหมใช้ดีมากเลยนะหอมมากหนูจะบอกว่าหอมมากใช้ดีมากเวลาปวดหัวไทยอย่างเงี้ยแม่ เวลาปวดหัวเรารู้สึกปวดหัวหนูไม่กินยาเพราะว่าหนูไม่กินยาเยอะเวลาที่หนูท้องหนูจะไม่ค่อยทานยาหนูกลัวมันมีผลกับตัวเล็กหนูก็จะแบบ นี่แบบนี้เลย ในกลุ่มที่อยู่มันแปลกๆอะค่ะตอนนี้แอดมินแปลกๆอ๋อไม่รู้ค่ะ ไม่มีใครแปลกเท่าคุณแล้วค่ะถ้าคุณบอกว่าแปลกแล้วยังอยู่ได้เนี่ย โอ้ย ลูกคนทักเพจมากูนึกว่าอะไรอยากได้หมา มึงเห็นป่ะมึงดูดิแชทในเพจล่าสุดอะ ลูกค้าอยากได้หมา มารหัสกอไก่หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าเก้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทตลอดชีพห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์ลิงก์หน้าไลฟ์คือมิจฉาชีพห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพใครจะเข้ากลุ่มพิมพ์กอไก่หนึ่งห้าเก้าพิมพ์กอไก่หนึ่งห้าเก้าทักมาเป็นเพื่อนพี่เยอะมากเห็นไหมจริงๆ หนูจะบอกว่าอย่าเชื่อเฟซหนูเฟซหนูจริงๆอ่ะจะมีเครื่องหมายถูกอยู่ข้างหลังจะมีเครื่องหมายสีฟ้าค่ะเครื่องหมายถูกอยู่หลังชื่อนะคะจะมีเครื่องหมายสีฟ้าเครื่องหมายถูกสีฟ้าอยู่หลังชื่ออันนั้นนะคือเฟซจริงหนูที่เหลือไม่ใช่หนูมีเฟซจริงเฟซเดียว นะคะหนูมีเฟซจริงเฟซเดียว ใครจะเข้ากลุ่มพิมพ์กอไก่หนึ่งห้าเก้านะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอยู่ได้ตลอดชีพนะคะรอบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทหนูเอาไปสร้างพระนาคปกนะหนูจะเอาพระนาคปกมาประดิษฐานไว้ที่วังปู่ว่าปู่อยากได้พระนาคปกหนูเปิดไพ่หนูเปิดไพ่แล้วทีเนี้ยแม่น้ำตาลบอกว่าปู่อยากได้พระนาคปกนะคะหนูก็เลยจะสร้างพระนาคปกสำหรับรอบนี้นะคะใครที่แบบว่าใครที่ร่วมบุญมาใครที่แบบว่าเข้ากลุ่มไปแล้วก็จะเอาเงินตรงนี้ไปสร้างแล้วก็ใครถูกหวยงวดนี้เตรียมตัวถูกหวยกันฉ่ำหนูบอกเลยว่างวดนี้หนูจบที่เลขฝันหนูไม่มีแล้วนะไม่เติมไม่เพิ่มนะคะหนูไม่มีเติมไม่มีเพิ่มหนูลงแค่นี้เลยหนูลงหนูลงแนวทางแค่นี้แล้วก็ไม่มีเพิ่มเติมไม่มีกลุ่มฟรีห้ามกดลิงก์หน้าไลน์ลิงก์หน้าไลน์คือมิจฉาชีพที่กำลังคอมเมนต์อยู่ตอนนี้คือมิจฉาชีพนะคะหนูไม่มีกลุ่มฟรีไม่มีกลุ่มฟรีไม่มีเว็บพนันไม่มีบ้านหวยหนูไม่มีกลุ่มฟรีไม่มีเว็บพนันไม่มีบ้านหวยลูกค้าจะเข้ากลุ่มกับหนูพิมพ์กอไก่หนึ่งห้าเก้างวดที่แล้วเจ็ดเก้าฉ่ำมากแม่โหจัดไปดิคุณอามงวดนี้มันต้องฉ่ำกว่าเก่า ฝันแล้วนะบอกก่อนว่าฝันแล้วแล้วก็จะลงแล้วเพราะว่าเมื่อคืนอะนอนแล้วฝันใช่ไหมหนูฝันว่าหวยออกตัวนี้หนูชอบฝันแบบนี้แม่หนูชอบฝันแบบนี้เลยนะ ฝันว่าหวยออกตัวนี้แล้วก็ ตื่นมาปวดฉี่แม่รีบพิมพ์ไว้ในแชทแล้วก็ไปฉี่แล้วก็กลับมานอนต่อ กลัวลืมกลัวลืมพอตื่นเช้ามาก็เลยแบบเฮ้ยเออนี่ฝันนะดีนะเดี๋ยวให้น้องแอดลงเลยแต่หนูจะลงเร็วลงลงลงวันนี้นะคะแนวทางลงวันนี้นะหนูไม่ได้ลีลานะเพราะว่าเราจะลงกันเร็วนะแม่มันใกล้หวยออกแล้วเนาะนี่มันเดือนที่เท่าไหร่แล้วยี่สิบหกแล้วอะไม่กี่วันเองนะคะไม่กี่วันเองรหัสกอไก่หนึ่งห้าเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอยู่ได้ตลอดชีพนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเข้าได้ตลอดชีพตลอดชีพคือแม่เข้าไปแล้วโทรศัพท์มือถือหายลายเด้งหลุดแม่ทักมาแจ้งน้องแอดมินน้องแอดมินจะดึงใหม่บางคนลูกเล่นมือถือผัวเล่นมือถือหรือว่าหลานเล่นมือถืออย่างเงี้ยแล้วเด้งออกจากกลุ่มลูกค้าจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วลูกค้าทักมาแจ้งแอดมินเลยเดี๋ยวแอดมินดึงเข้าใหม่นะคะแล้วก็เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนี้เป็นการร่วมบุญกันสร้างเอ่อพระนาคปกนะคะไว้ที่วังปู่นะคะไว้ที่วังปู่ทุกคนจะไม่ชินกับนิ้วหนูนะเพราะว่าหนูไม่ได้ทำเล็บ ทุกคนจะไม่ค่อยชินเพราะปกติเล็บจะยาวมาก <laughs> เล็บจะยาวมากพิมพ์กอไก่หนึ่งห้าเก้าจ้ะแม่จ๋ากอไก่หนึ่งห้าเก้าร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะเป็นกลุ่ม วี ไอ พี ตลอดชีพลงแนวทางให้ครบทุกชุดหุ้นฮานอยลาวรัฐบาลไทยลงครบเลยหุ้นฮานอยลาวรัฐบาลไทยลงครบทุกชุดเลยได้เจ็ดเก้าดีใจด้วยค่ะแม่นกน้อยจ๋าเข้าไปในกลุ่มแล้วก็อยู่กันนานๆตามกันต่อไปเราจะแบบหนูไม่ได้อยากดังฉ่ำเหมือนแต่ก่อนเนาะอยากอยู่แบบแค่นี้เอาแค่นี้พอคนดู หลักหลักร้อยหลักพันอะไรเงี้ยแม่ happy แล้วนะแล้วเราก็ถูกหวยกันมาเอาจริงรัฐบาลไทยงวดเนี้ยสองสองงวดอะเปิดปีเปิดปีมาด้วยดีมากปีแรกของงวดแรกของปีสามตัวตรงงวดที่สองเจ็ดเก้าเน้นๆตรงๆแล้วก็งวดนี้จะเป็นงวดที่สามของปีแต่เป็นงวดที่สี่ที่เราให้ติดกันนะคะส่วนลาวพัฒนาเราไม่หลุดตัวฟัน ลาวพัฒนาเราจะไม่หลุดตัวฟันชื่อบัญชีบริษัทพิรดาบารมีปู่ห้าหนึ่งเก้าบัญชีเป็นบัญชีบริษัทนะชื่อบัญชีตรงกับชื่อเพจเลยค่ะบัญชีบริษัทพิรดาบารมีปู่ห้าหนึ่งเก้าไม่มีกลุ่มฟรีห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดนะที่กำลังคอมเมนต์อยู่คือมิจฉาชีพห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดที่กำลังคอมเมนต์อยู่ตอนนี้คือมิจฉาชีพ